โคมไฟโซลาร์เซลล์ รุ่น UFO นะครับ ชุดนี้ผมติดเกือบ 1 ปีแล้ว ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เวลาเราถอยมาห่างๆนะครับ หรือไม่มีสิ่งใดเข้าไปในรัศมีของโคมไฟนะครับ โคมไฟก็จะหรี่ลงเพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แต่เมื่อเราเข้ามาใกล้ๆนะครับ เขาก็จะติดสว่างขึ้นนะครับ ใช้งานดีเลยทีเดียวนะครับ จากการที่ทดสอบใช้มาเป็นเวลา 1 ปีนะครับ จะมีปัญหาก็ช่วงที่หน้าฝนนะครับ แดดมัน ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย ก็จะชาร์จพลังงานไม่เต็ม อาจจะอยู่ไม่ถึงเช้าหรือถึงสว่างนะครับ หรือ ขึ้นอยู่กับที่เราติดตั้งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งในตำแหน่งที่โดนแดดน้อยนะครับ วันหนึ่งโดนแดดน้อยเนี่ยก็จะชาร์จพลังงานไม่เต็ม เน้นนะครับให้โดนแดดให้นาน